สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็อยู่กับออมสินไร้สาระอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกไฟเน็ตฟรีนะครับของ HTTP Injector นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมกดเชื่อมต่อแล้วนะติดแล้ว แล้วก็มา test speed กันนะครับผม ก็ ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเรารอดู speed เน็ตนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดู YouTube ต่อนะถ้า test speed แล้วนะ เรามา test กันเลย ping ก็อยู่ประมาณ 71 นะครับผมดูความเร็วสิครับจำหลอดเลยครับผม เหยียบมิดใหม่เลยครับก็ประมาณ เท่าไหร่92 นะครับผม ปัดขึ้นไป 93 นะจากที่เรียนคณิตมานะครับผมมันไกล 50% ขึ้นไปก็ต้องปัดขึ้นนะครับผม <laughs> เขาขำนะ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแคปไปทำรูปปกนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู YouTube กันเลยครับผมบอกเลยนะครับว่า 1080p นี่ชิวๆครับบอกเลย ดูคลิป นี้นะครับผม ความยาวคลิปประมาณเท่าไหร่80 48 นะครับผม 48 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดู 1,000 กันเลย 1080 นะครับผม ได้แน่นอนครับผม ก็ความเร็วของเน็ตก็จะขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับผม เช่นขึ้นเยอะขึ้นน้อย อะไรประมาณนี้นะครับผมหลักๆเลยก็น่าจะเป็นคลื่นนะครับเรื่อง 4G อะไรประมาณนี้ ถ้า 3G ความเร็วก็จะ drop ลงไปนะครับผมน้อยหนึ่งนะ หรือมากก็ไม่รู้นะครับผมYouTube 1080 นะครับผมนะไม่เห็นสะดุดเลยนะ เดี๋ยวเราไปลอง ดาวน์โหลดกันเลยนะครับผม ดาวน์โหลดแอปนะจะขึ้นทีละเท่าไหร่นะครับ ก็ มาดูกันเลย 1.5M โอ้โห ดูครับดู บอกเลยว่าแรงจริงครับผม ดูครับ แล้วแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดู วิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะครับผม ก็มันอาจภาพจะเป็นช้าๆนะครับผมผมใช้โปรแกรมตัดต่อ อะไรนะเขาเรียกว่าโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับผม ภาพมันก็จะเป็นช้าๆนะครับผมปกติมันไม่ได้แหลกอะไรแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีดาวน์โหลดกันเลย ก็คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับผมจะเป็นไฟล์ ADF นะครับผม แล้วก็รอเห็นไหมครับ 5 วินะเห็นไหมแล้วก็กดข้ามนะครับ สังเกตภาษาอังกฤษเยอะๆ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับผม เห็นไหม อ่านดู กำลังเปลี่ยนเส้นทาง โปรดรอสักครู่นะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับผม เดี๋ยวมันก็จะเด้งมา MediaFire นะครับผม ก็กดดาวน์โหลดเขียวๆกันเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ลงคลิปทุกวันนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ